สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้เราก็จะพามาชมพระธาตุมรุกขนคร เป็นพระธาตุประจำคนเกิดวันพุธนะครับ เป็นพระธาตุที่สวยงาม สำหรับผมแล้วว่าสวยงามที่สุดนะครับ ภายนอกก็ดูสวยงาม มีศิลปะ มีองค์พญายักษ์นะครับ เฝ้าประตูอยู่แทบทุกทิศนะครับ องค์สวยงามสีทอง ส่วนด้านในนะครับ จะเป็นพระพุทธรูปทองคำนะครับ สวยงามอลามตา พี่พี่ผู้ติดตามทุกท่าน ติดตามชมดูนะครับ ว่าสวยงามแค่ไหน อันนี้ไม่ได้โม้นะครับ อันนี้เป็นภาพความเป็นจริงเลย พระธาตุมรุกขนคร ตั้งอยู่จังหวัดนครพนมนะครับ ถ้าเดินทางมาจากอำเภอบ้านแพง ก็จะ ก่อนถึงพระธาตุพนมครับ จะมีพระธาตุมรุกขนคร ตั้งตระหง่านอยู่ข้าง ริมถนนสายหลักของจังหวัดนครพนมนะครับ ส่วนภายในก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ และก็เย็นสบายที่สุดน่านั่งสมาธิครับ ถ้าพี่ๆผู้ใดที่ติดตามได้เห็นคลิปนี้ อยากจะมาเที่ยวก็ มาได้ครับ ไม่ผิดหวัง อันนี้ผมเอากล้ารับประกันเลยนะครับว่าสวยงามจริงๆ และสามารถนั่งข้างในได้ และ รู้สึกว่า จะไม่ค่อยวุ่นวายสักเท่าไหร่นะครับ เงียบมาก และก็ด้านนอกก็จะมีพวกร้านค้าอะไรบริการหลายอย่าง และก็ห้องน้ำสะดวกสบาย ที่จอดรถก็มีเยอะนะครับ พี่ๆทุกท่านติดตามรับชมแล้วก็ถ้าสนใจก็มาเที่ยวได้นะครับ
สมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตา สัตโยชนะสตสหัสสานิปัจเจกา
ส่วนด้านหน้าทางเข้านะครับ ก็จะมีพระประธาน ประดิษฐานอยู่นะครับ องค์สวยงามมาก และผมก็ได้เข้าไปนั่งถ่ายรูป รู้สึกเย็นสบายนะครับ มีความสุขมากเลย รู้สึกมีความสุขจริงๆเลยครับผม
ทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้ว ทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขตเตสมันตา สา
นี่ครับ นี่ก็คือพระพุทธรูปที่ผมพูดถึงครับ องค์สวยงามครับ สีทองสดใสเหลืองอลามเลยครับ เย็นสบายมองแล้วสบายตา มองแล้วรู้สึกมีบุญมีกุศลนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราก็จะมานั่งถ่ายรูปกัน สักสองสามภาพ เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับผม
อิมัสมิงมงคล
ยังไงผมก็ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ สวัสดีมีความสุขทุกๆคนครับผม
ป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราช